จับมือเลยลองแตะดู อะไรนะคะ อืม อันนี้ไงป๊าพาไปมาม่าเข้าไปเข้าห้องน้ำค่ะรอแป๊บหนึ่ง สวัสดีค่ะ เอาตังค์ไปทำอะไรคะยี่สิบอ่ะ ซื้อซื้อไอติมกัน วันนี้พิงปิงจะไปไหนอะลูก พิงจะไปไหนวันนี้ วันนี้ไปไหนอะคะ สวนสัตว์ ไปดูปลาคาร์ฟเหรอคะ ไปสวนสัตว์ทั้งทีไปดูแค่ปลาคาร์ฟเนี่ยนะ เอาตังค์ไปทำอะไรนะตั้งยี่สิบอะ ซื้ออะไรคะ หันมาคุยกับป๊าหน่อยสิ ซื้อ ซื้อผักให้แพ้ จะไปไหน อันนี้ไงป๊าพาไปมาม่าเข้าไปเข้าห้องน้ำค่ะรอแป๊บหนึ่ง โอ้ ไปกับป๊าป๊าได้ไหมคะ โอเครอแป๊บหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปสวนสัตว์ป่ะ รอแป๊บหนึ่งรอมาแป๊บหนึ่งอ่ะกอดกอดกอด ไม่เอาเหรอป๊าป๊าไม่หลอกหรอก
ไม่หนู
อ่ะไปไงป๊า อะไรอ่ะ อะไร มาม่าเข้าไปห้องน้ำเห็นไหมมาม่ามาแล้ว มาม่ามาแล้วเห็นไหมจะร้องทำไม ไม่สวยเลยเห็นไหม
ไปถึง
ไป โอเคไปเลยไหมคะ
ไปเลย
ไปเลยไหมคะ
ไปเลย
ไปเลย พิงจะไปที่ไหนคะวันนี้เรามาที่ไหนคะ
ตรงนี้
มามาที่อะไรคะ
ตรงนี้ใส่ใส่หมวก
มาที่ตรงนี้ สวยไหมคะ
ใส่หมวกได้
ใส่หมวกได้
ใส่ไม่ได้
ใส่แมสด้วยลูก โอเค เดี๋ยววันนี้มาที่สวนสัตว์เขาเขียวนะคะ ชอบไหมคะชอบสวนสัตว์ไหมคะ
ชอบ
สวนสัตว์มีตัวอะไรบ้างเล่าให้ป๊าฟังหน่อย มีเสือเหรอคะมีตัวอะไรอีก โอ้ มีตัวอะไรอีกคะ โอ้ นึกไม่ออกอ่ะจะทำท่าไว้ก่อนเหรอคะ มีช้างทำท่าไงนะช้างเป็นๆร้องไง เป็น มีลิงลิงลิงอุรังอุตังทำท่าไงนะ อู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  พูดไปกันเลยกัน ไปกันเลย
เอาไปก่อน
เลย
เหนื่อย
ค่ะ
เหนื่อย เหนื่อย
ไปกันเลยค่ะพูดกัน
ไปเหนื่อย
ค่ะ
ค่ะ แน
เอ่ บ๊ายบาย ไปเที่ยวสวนสัตว์แล้วนะฮะ นี่กำลังนั่งรถกอล์ฟ ไป เช่ารถกอล์ฟอีกทีหนึ่งเพื่อเที่ยวสวนสัตว์เขาเขียววันนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ ไปรถแล้วหนึ่งสาม ใครขับ เป้ขับเองก่อน
ป้าค่ะ
ให้พี่เป้ขับก่อนโอ้ แล้วเรามาดูฮิปโปโปกัน ฮิปโปโปเห็นไหมคะ ฮิปโปโปเป็นสัตว์ดุร้ายตัวใหญ่ มีเขี้ยวอันใหญ่ด้วยเห็นไหมฮิปโปอยู่ไหน ฮิปโปโปอยู่ในน้ำโอ้โห เขาแช่น้ำอยู่เหรอ คือเขาหลับนะ เขาหลับ เขานอนหรือเปล่าคะ นอนหลับปาก ไปกันฮิปโปโป ไปดูต่อเลย ไหน โอ้ นี่ตัวอะไรคะเนี่ย ฮิปโป โอ้ ฮิปโปโปตัวใหญ่ไหม เป็นไงนะฮิปโปตัวใหญ่ไหมคะ ฮิปโปโปตัวใหญ่ไหมคะ ฮิปโปโป ฮิปโปโปเตมัส ฮิปโปโปเตมัสมีผิวในโทนสีเทาม่วงหรือเทาอมชมพูจะมีสีอมน้ำตาลรอบตาและหู บริเวณลำตัวจะไม่ค่อยมีขนยกเว้นหัวและหาง
ปิ๊ง
ตัวอะไรคะน่ะ
แม่
ไหนยีราฟ
แม่
อะไรนะคะ
บ้า
ซีบราลูกซีบราอ๋อ มีซีบราด้วยเหรอไหนอะ เห็นตัวอะไรคะ
ยาวยาว
ตัวยาวๆคอยาวๆเขาเรียกตัวยีอะไร
เยอะ
ยีราฟ
เยอะ
นะไปแล้ว
ลิง
ลิงเหมือนปิงปิงว่าที่มันซนๆน่ะ เหมือนไหมคะ
เหมือน
เหมือนเหรอคะ
เหมือนกัน
เหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยครับที่ซนๆวะคะ
เหมือน
ตัวอะไรคะ ม้าลายเหรอคะ
ไม่ถึง
อะไรนะคะ
ไม่
อืมไป
ว้าย
อุ้ยม้าลายขี่
มาลายขี่
เหมือนปิ๊งเลย อ่ามามาอุ้มดูเสือเหรอ มีเสือไหมคะ ไปแล้วเหรอ อ่าไหนเมื่อกี้จับอะไรมาคะ ที่จับอะไรมา ใช้สเปรย์ ล้างมือให้สะอาด ถูมือยังไงคะ
ถูกไหมคะ
ถูมือยังไง โอเค จับอะไรทุกครั้งต้องฉีดแอลกอฮอล์ทุกครั้งนะคะ
ดื่มน้ำหน่อยไหม
อาน้ำอาน้ำ
เย็นไหม เย็นเลย
ดูปะคะ
ดูปลาคาร์ฟเหรอคะโอ้มาตั้งสวนสัตว์มาดูแค่ปลาคาร์ฟเนี่ยนะคะ ไปได้ โอเค
<laughs>
ไป
นั่นน่ะมะ
ไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูยีราฟใกล้ๆกัน ยีราฟตัวใหญ่คอยาวๆเลยนะ นะ พิงดูยีราฟตัวนู้นสิชื่ออะไรอ่ะ ยีราฟชื่ออะไรคะ
อันนี้ชอบเองดูดูยับยาว
ยีราฟคอยาว
รับกินข้าว
ยีราฟยีราฟกินข้าวเหรอ ยีราฟกินข้าวเก่งเหรอถึงตัวโตอะคะ
ตัวบ้านหนู
เข้าบ้านไปแล้วค่ะไหนยีราฟบ้านยีราฟอยู่ไหน โอ้บ้านยีราฟอยู่นี่เหรอ มีปิงตัวอะไรคะ ตัวอะไรคะ
ช้างมันนะ
อืมแล้ว
เขาชอบอ่ะ
ทำท่าเลียนแบบช้างเร็วช้างทำท่าไงเร็ว
เป็นกัน จับมือเลยลองแตะดู มัน <laughs> จับมือหน่อย กลัว
พ่นลมใส่
มันพ่น มันพ่นลมใส่ อาฉีดมือหน่อย
ไปไปน้องกันเร็ว น้องน้องเก็บมืออย่างนี้เลย
เอาไปฉีดมือก่อน ฉีดให้สะอาดของปิ๊งอ่ะชุ่มๆแบมือลูกแบมือลูกแบมือ
แบมือฉีกหน่อยค่ะ
เฮ้ยอุ้ยเสียงอะไรอ่ะ
มันดูฮิปโปอีกแล้ว
ฮิปโป ว้าว นั่นตัวฮิปอะไรคะ
ปลา
อ๋อไม่มีปลาหรออ๋อมีปลา ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว มีปลาด้วย
มีฮิปโปเนาะ
มีฮิปโปด้วย เสียงนี้คือเสียงอะไรคะ
ถึง
อ่ะเดินไปดูเดินไปดูกันไหม
ไปดูป่ะเสียง
ไปไหมคะ
อุ้ยจระเข้ปิ๊งปิ๊ง อันนี้คือเคแมนเหรอ
อืม
เคแมนนี่มันปอร์เช่ป่ะเนี่ย
อืมน่ากลัวมากเลย เฮ้ยมีเขาว่ายน้ำด้วยนะ
ไป โอเคขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว กลับกันแล้วนะ ไป่ะปิ๊งปิ๊งป่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
ไม่ไปกัน
เอา บ๊ายบาย ปิ๊งสบายใจยังคะได้มาเที่ยวสวนสัตว์แล้ว โอเค ไปแล้วนะคะบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายมาเที่ยวใหม่นะคะ ไว้มาใหม่นะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ